7 กฎด้านจิตวิญญาณสู่ความสำเร็จ 1. กฎแห่งความเป็นหนึ่งเดียว The Law of Oneness กฎนี้เน้นถึงการเชื่อมโยงระหว่างทุกชีวิตบนโลกทุกสิ่งมีความเชื่อมโยงถึงกันในระดับจิตวิญญาณการเข้าใจและยอมรับว่าเราทุกคนมีความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลจะช่วยให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งและไม่รู้สึกแยกออกจากความสำเร็จที่ต้องการ เช่นหากเรามองความสำเร็จของผู้อื่นเป็นแรงบันดาลใจและไม่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นเราจะดึงดูดความสำเร็จที่สอดคล้องกับตัวตนของเราได้ง่ายขึ้น 2. กฎแห่งการให้ The Law of Giving การให้และรับเป็นกระบวนการที่สมดุลในจักรวาลกฎนี้เน้นว่าความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการที่เราพร้อมจะให้ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้การให้พลังบวกหรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้อื่นการให้คำปรึกษาการแบ่งปันประสบการณ์หรือการให้ความรักและความเมตตาจะทำให้พลังบวกนั้นกลับมาหาเราและนำไปสู่ความสำเร็จ 3. กฎแห่งการกระทำ The Law of Action การลงมือทำเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความสำเร็จการใช้กฎนี้คือต้องลงมือทำอย่างมุ่งมั่นและสอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเราเองกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและลงมือทำแม้เป็นขั้นตอนเล็กๆแต่การลงมือทำอย่างต่อเนื่องจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ 4. กฎแห่งความตั้งใจ The Law of Intention ความตั้งใจที่ชัดเจนและแน่วแน่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการดึงดูดความสำเร็จจักรวาลจะตอบสนองตามเจตจำนงของเราหากเราตั้งใจให้สิ่งที่เราปรารถนามาจากความรักความปรารถนาดีและความหวังดีต่อผู้อื่นและรักษาความตั้งใจให้สอดคล้องกับจิตวิญญาณที่แท้จริงไม่เพียงแค่ผลประโยชน์ทางโลกเท่านั้น 5. กฎแห่งการปล่อยวาง The Law of Detachment การปล่อยวางจากความกังวลหรือความยึดติดเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราต้องปล่อยให้กระแสของจักรวาลทำงานตามวิธีทางธรรมชาติและไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่ชัดเจนเกินไปหลังจากที่เราทำเต็มที่แล้วปล่อยให้จักรวาลจัดการต่ออย่ากังวลกับผลลัพธ์มากเกินไปเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเหนือกว่าที่เราคาดหวัง 6. กฎแห่งความรักและความเมตตา The Law of Love and Compassion ความรักและความเมตตาเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการดึงดูดความสำเร็จและการเติบโตทางจิตวิญญาณความสำเร็จที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับการมีความรักให้กับตัวเองและผู้อื่นความเมตตาจะทำให้เรามีพลังในการรับรู้ถึงความเชื่อมโยงกับผู้อื่นและโลก การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความรักความเมตตาและการให้อภัยสร้างพลังงานบวกในชีวิตและรอบตัวจะช่วยให้เราดึงดูดความสำเร็จที่มีความหมายและยั่งยืน 7. กฎแห่งความสมดุล The Law of Balance จักรวาลทำงานบนพื้นฐานของความสมดุลทุกสิ่งต้องการความสมดุลระหว่างความพยายามและการผ่อนคลายการรับและการให้การทำงานและการพักผ่อนความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมจะมาพร้อมกับการหาจุดสมดุลนี้ ควรจัดการชีวิตให้สมดุลทั้งด้านการทำงานความสัมพันธ์สุขภาพและจิตวิญญาณรักษาสมดุลระหว่างความสำเร็จทางโลกและการพัฒนาภายใน การนำ7กฎจิตวิญญาณเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันจะช่วยเสริมสร้างความสำเร็จที่ครอบคลุมทั้งด้านวัตถุและจิตวิญญาณ ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการผสมผสานระหว่างการลงมือทำการตั้งเจตจำนงที่ดีและการเชื่อมโยงกับพลังของจักรวาลการใช้กฎเหล่านี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนและเต็มไปด้วยความสุข สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนช่องของเรา Find Yourself สวัสดีค่ะ